มามามา ไปแล้วนี่
ใช่ไหม
ไปแล้วนี่
ไปละ อ้อยอิงเกิน
ขอตั้งใจให้นะตั้งใจ
รัดเข็มขัดแล้ว
เข็มขัดด้วยนะ
ข้าวเต็มข้าวเต็ม ติดดิกไม่เป็นไรแล้วทีนี้ น่าจะโอเคแล้ว โหโหจะมา บังกันทำไม โอ๊ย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 
โอ้
โอ๊ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันวาร์ปนิดนิด frame rate ห้าสิบอะ ไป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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืมพลาด
ได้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  ไล่ช่ำ โอ๊ย เฮ้ย ไปยิงไม่โดน เมื่อกี้เขายิงใช่ไหม ขึ้นได้ด้วยเหรอตรงนี้ เฮ้ยติดอ่ะ
เว้ยโดนจนได้น่าอยากเลย
ไอ้ติดอ่ะ โดนอย่างโดนหน้าเหรอ
ใช่โดนหน้าหลัง
อุ้ยอุ้ย คุณตำรวจปล่อยผมไปเตอะ เฮ้ย ตามช้ำ โอ้โหตามตามติดเลย เอ้ย ตามติดเลยเอ้ย
โอ้ ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นติดยาง
ตำรวจ take สอง take สองครับ take สอง take สอง take สองครับ
ไม่ทันแล้วพี่ชายมันครบ
มันไม่ทันแล้วค่ะพี่ชาย
ผมผมพูดก่อนนะคุณตำรวจ
สี่ล้อแล้ว
มัน
ผมขอก่อนนะแล้ว
เซอร์มันยิงไปก่อนนะ
มันออกไปก่อนครับล้อมันระเบิดแล้วอ่ะ
ผมขอก่อนผม ผม แต่ผมขอก่อนอ่ะ
แต่ผมเห็นล้อมันระเบิดไปแล้วไง ก่อนที่พี่ชายจะพูดอ่ะ
โอ้
เลเซอร์มันออกไปแล้ว อืม
ไม่ซ่อมไม่ซ่อม
ต่อ หนีต่อ เอา
โอ้ยสะบัดสะบัด
ปล่อยพวกเราไปเถอะ โอ้โหโดนไปโอ้โหโอ้โห ถนนมันเป็นรอยนะครับคุณตำรวจคุณตำรวจไล่แบบนี้ ถนนมันเป็นรอยยางรถนะครับคุณตำรวจครับ เฮ้ย โดนยิง เอ้ย
ขออนุญาตใส่กุญแจมือครับ
ครับเออ เมื่อกี้โดนยิงเหรอ
ใช่ ขออนุญาตคนตัวนะครับ
โอ้ ครับ
ของพี่ชายมีสายไฟหนึ่งเส้น จะเป็นหลบหนีนะครับแล้วก็สายไฟค่าปรับสองพันห้าร้อยบาทจำคุกสิบห้านาทีนะ
หัด ครับเอ้ยเพิ่งจะหัดจกซะด้วยโดนซะละครั้งแรก
ไม่เมื่อกี้พี่ชายก็หลุดหนูไปละ
จริงเหรอ
ใช่หนูมาไล่พี่ชายรอบนึงจุดนั้นเลย
จริงเหรอคุณตำรวจชื่ออะไรอ่ะ
ใช่ ชื่อตาตาค่ะ
ครับ นี่ผม
ขออนุญาต
จกครั้งแรก
เจอไปตุ๊ปะครับ
ได้ครับ จกครั้งแรกก็โดนเลยนะนี่มาสองคันดีมาคันเดียวดี
คุ้มแล้ว เจอกันครับขออนุญาตส่งตัว
ครับโอเคสนุกสนุกครับโอเคครับ
ครับ
โอ้ โดนส่งตัว สมหมาย โอ้ยสมหมาย
ทำอะไรอยู่
ติดคุก มาส่งข้าวส่งน้ำหน่อย
อ้าวติด ติดเรือเรือกี่นาที
ตู้ป่าเพิ่งมาเพิ่งมา
อ้าวเหรอสิบสิบนาทีกว่าเลย
สิบห้าสิบห้า เมื่อกี้อะติดไปแล้วครั้งหนึ่งอะ
โอ้โห ครับเดี๋ยวบอกพี่โอนี้ไปเยี่ยม
โอ้ย เออวันนี้มาแล้วเหรอ
ทำงานก่อน
โอเคงานดำเหรอ
ใช่
เออเอ้า โอเค
จ้า
เป็นไงสบายใจ
เออไงล่ะ
โอเค เราแบบชิว
ด้วยแหละติดคุกขอไม่ทัน
ๆตำรวจบอกว่าเมื่อกี้อ่ะไล่ไล่พี่อ่ะแต่ว่าพี่หลุดไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อกี้อ่ะ
ใช่
อ่าฮะครับผมครับผม
ลิเวอร์พูลหรือแมนยูครับ
แมนยูครับดูครับ
อ๋อลิเวอร์พูลยิงแล้วนะครับโทษที
อ่าฮะ
อ๋อนักบอลนักบอล <laughs> นักบอลมา
เออดูบอลอยู่ดูบอล
เออเออนี่บอลเหรอ
ใช่ใช่
เมื่อกี้น้องสมหมายโทรมา
ใช่อยู่ไหม ลิเวอร์พูลหนึ่งศูนย์แล้วนะครับโทษทีนะครับขอโทษทีนะครับเดี๋ยวมา
โอ้โหหนึ่งศูนย์
เกมเกมเกมยังไม่จบครับเกมยังไม่จบ
อีกเรื่อยๆครับ อ่าอ่าเดี๋ยวมาอีกเรื่อยๆครับโทษทีนะครับหนึ่งศูนย์ครับ <laughs>
หัวเราะหัวเราะ แต่ตำรวจผู้หญิงตาตาตำรวจตาตาบอกว่าเมื่อกี้พี่หลุดหนูนะ หนูมาไล่พี่แล้วครั้งหนึ่งตำรวจตาตาบอกว่าเมื่อกี้อะมาไล่แล้วแต่ว่าหลุด
อะไรนะ อ่า หลุดใช่ไหม
อ่าฮะ น่าจะเป็นที่พี่ว่าตอนแรกอะ
เออเราจะรอหรือจะซื้อบัตรเจียวดี
รอก็ได้ซื้อก็ได้มีปัญหา พี่มีตังค์อยู่นะแต่ แต่มัน พี่มีตังค์อยู่นะให้พี่ซื้อให้ป่ะสองคนป่ะ
ฮะ อันนี้
พี่ไม่ได้เอาตังค์พี่ไม่ได้เอาตังค์ไปใช้อะไรขนาดนั้น
เติม ซื้อซื้อไหมล่ะซื้อไหมล่ะ
ซื้อปะเดี๋ยวไหน
เนี่ย มีใครมีบัตรเจียวไหมครับ
มีบัตรเจียวไหม
ขายบัตรเจียวไหมครับมีใครขายครับใครขายบัตรเจียวไหมครับ
มีบัตรเจียวไหมครับ ทุกคนรอบัตรเจียวอยู่
ใครขายบัตรเจียวไหมครับ มีบัตรเจียวไหมครับ
นี่ไง
ใครขายบัตรเจียวไหมครับ
<laughs>
มี
รอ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 
ครับ
บัตรเจียวครับ
บัตรเจียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับสิบนาทีหมื่นแปด
พี่พี่ ครับสิบนาทีหมื่นแปดเองเหรอ
เอา
อ่ะแล้ว
ดีดีจัง หมื่นแปดใช่ไหมครับ
ละ
ใช่ครับ
อ่าพี่จูนเอาปะเอาเท่าไหร่
เอาสองบะก็เอาคนละใบ
อ่าเอาคนละใบพี่พี่พี่กี่นาทีอ่ะ
คนละปะ
พี่ติดเหรอ
พี่กี่นาที
สิบนาที
สิบนาทีอ่าเอาอ่าสองใบนะครับ
สิบสองนาที
ครับจ่ายตังค์จ่ายตังค์
บังเอิญซื้อมา บังเอิญซื้อมาสองใบ
ไอดีไอดีอะไรครับ
ไอดีแปดสี่แปดครับ
แต่ผมจ่าย ผมจ่ายอ่ะ
บังบังเอิญจะจ่ายเป็นบังเอิญจ่ายก่อนนะ
อ่าโอเคโอเค เท่าไหร่นะครับแปดสี่แปด
แปดสี่แปดครับ
มีห้านาทีไหมครับ
ห้านาทีไม่มีเลยครับ
อ๋อโอเคครับ แปดสี่แปด
ครับผม
เท่าเท่าไหร่ครับทั้งหมดสองอัน
สามหก
คิดเลขแป๊บนึงนะคะ
หมื่นแปดสามหมื่นหกไหม
สามหกสามหกใช่ไหมครับ
สามสามหมื่นหกค่ะ
สามหมื่นหกดีสามหมื่นหก
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ฮะ
ใช้เลยกดใช้เลย
ใช้เลย กด
ใช่แล้วอ่ะ
กดอะไรนะกด E
ใช่ครับ
ใช่กด E แล้วไปที่ลูกศร
โอเค
แต่ผมโดนไอ้นี่ไง ผมโดนสิบห้านาทีเอ้ยยี่สิบนาทีอะทั้งหมด
ฮะ เอาไม่เป็นไรมันนี่
ผมโดนยี่สิบนาทีพี่ออกไปก่อนพี่น่าจะออกก่อนผม
มันนี่มันนี่ บังเอิญมันนี่
ว่า ใครมีห้านาทีไหม
ตึ๊ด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  อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ ตึ๊ด โอนตังไป
ขอบคุณครับ
<laughs> เอ้ยมาแล้ว เดี๋ยวรอบังเอิญดีกว่า อ้วน